คนอิสราเอล พงศ์พันธุ์ของอับราฮัมหลบหนีพลัดถิ่นไปอยู่ในอียิปต์เพราะกันดารอาหาร คนอียิปต์หวาดกลัวการขยายตัวของคนอิสราเอล พวกนั้นจึงจับพวกเขาไปเป็นทาสและทารุณพวกเขา คนอิสราเอลไม่อาจทนการทรมานนี้ได้ และได้วิงวอนพระเจ้าอย่างจริงจัง พระเจ้าทรงได้ยินคำอธิษฐานของพวกเขาและได้ทรงตัดสินใจนำคนอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์ จากนั้นพระองค์จึงได้ตรัสเรียกโมเสส
โมเสส บัดนี้เสียงร้องของชนชาติอิสราเอลมาถึงเราแล้ว ทั้งเราได้เห็นการบีบคั้นซึ่งคนอียิปต์ทำต่อพวกเขา และบัดนี้จงไปเถิดเราจะใช้เจ้าไปเข้าเฝ้าฟาโรห์ เพื่อจะได้พาประชากรของเราคือชนชาติอิสราเอล ออกจากอียิปต์
โมเสสไปพบฟาโรห์แห่งอียิปต์ที่พระเจ้าทรงบัญชา แต่ฟาโรห์จะไม่ยินยอมปลดปล่อยชาวอิสราเอลอย่างแน่นอน ฟาโรห์ผู้ดื้อดึงหายอมไม่ จนกระทั่งพระเจ้าทรงปล่อยภัยพิบัติสิบประการสู่ประเทศอียิปต์ ในที่สุด คนอิสราเอลก็ได้จากประเทศอียิปต์มาภายใต้การทรงนำของพระเจ้า
ลุยจับพวกมันฆ่าพวกมัน
อย่ากลัวเลยจงยืนนิ่งอยู่คอยดูความรอดจากพระยาเวห์ซึ่งทรงทำเพื่อพวกท่านในวันนี้
ส่วนเจ้าจงยกไม้เท้าของเจ้าแล้วยื่นมือออกไปเหนือทะเลและทำให้ทะเลนั้นแยกออก